lặng đi yếu đó. <laughs> เด้อผู้ผมแม่พี่น้องเหมือนสุภาสุขนอนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิสเตอร์คิงเซลเนาะวันนี้เบาคิงพาทุกคนมาอยู่ที่อาเหือรารการขาเคียมเนะราะงานบุญช่วงเหือประเพณีประชาแข่งเชียงบุรีเนาะ เป็นงานบุญรโซเงือประเพณีของแข้งเนาะชื่อว่ากำลังกะเขียมเฮ็ดงานบุญรโซเงือ,น,อน่ในปีออาขิ่งไนมาเอาบรรยา,ากาศของพระพี่ข้างนอกทุกคน,นเนาะบั่วเรื่องบรรยาการ์ดรวมๆในการกะเขียมงานโซ่เงือแล้วก็มีการซ้อมซี่ไพ่ในช่วงเนาะอย่างไรเราเออกขิ่งจะพาทุกคนไปลงท่านำไปเปรื่อง,อ,อ,งรองการซ้อมซีพา่ไพ่ช่วงเนาะอันนี้จะมาเอาบรรยากาศการหากะเขียมกันทั้งบูธทุตรทานงการเครื่อง มอให้ทุกคนเลยครับชมแล้วังเราเพื่อปีนี้ด้วยจับได้เลยปีนี้เนาะ ทุกคนเนาะสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องสุขสุขคนเนาะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าซื้อช่วงวิสต์เตอร์คิงเซลเนาะวันนี้บ้าคิงได้เอาบรรยากาศการฝึกแอฟเนาะหรือว่าฝึกซ้อมอเทศกาลงานบุญส่งเหืงาจำปีอยู่ที่แค่เชียงบุรีแบบรับมาตอนพ่นอแม่พี่น้องทุกคนเนาะปัจจุบันนี้ บิสกิคิงอยู่ที่5ช่วงเหือาบ้านพงเนาะเมืองเซลบุรีแยกเซลบุรีเนะาะเรานำภาพบรรยากาศรวมๆมาพิพากลองนะครับเจ้า,าจนี่ยคือซีฟิทซ้อมมาตั้งแต่ตอนเช้าวเลยเนาะ,ะตอนนี้ก็ประมาณ3โมง3โมงแหละเนาะ3โมง3โมง,มง,มงโกว่าๆนี่แหละเนาะก็คือ,อ4โมยแล้วเนาะรวม หลัหากาขากเกียมงานางต,างต่างๆกำลังผูมาบึ้งมาชมรูตกก่างรดูฟังนำเนาะจะเป็นซี่ไพย,ยิงเนาะซี่ไพย,ยิง ราะว่าการแข่งขันเห่อประจำปีอยู่ที่แข่งเซยบุรีนี่มีทั้งซ่วงเห่อทายและซ่วงเหือหญิงเนาะซ่วงเหือหญิงและซ่วงเหือทายเนาะสันเราจะมีนักกีฬาแข่งขันนี่จะมีซ่วงประเภทเนาะซี่ไพ่ผู้หญิงหรือซีพายผู้ชายเนาะสันเราจะไปฝึกแอฝดสองของซ่วงนักซีพายเนาะปฏิทามก็ต้องกันทุกคน ลาลาวะทำนี้เน้นลาลาอย่างนอกเกี่ยมเลยอย่างนอเรานกระือว่าฟิตซ้อยังหนักต่บานอะไรอย่างนูวันไก็ว่งทาหลังวันนะับเถอเนาะบานม n มาไไงคุณอะอาจจอตัวคน่ะนะ

เอ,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 อาของไดีเอาของสิที่แข่งกันลงมานั้นบอกว่าเป็นบนันไดตัวบนันไดเนาะแต่ว่าห่างกําซายในที่ประแสงน้ามาก่อนเนี่ย

ลำนี้ค <Cette cow, S 1> <quel> ือว่าไอ้ไวยลำหนีู่่ดะตัวนิดเดียวนึงมาเตัดเดเ

ี่ยงนก่นนะเนี่พุงเลยซีพายพันพ,งนนนพ,พนุงเนี่ยเนะเป็นซีพายเพชรยิงนี่ยเนาะนมาพายกับไข้อ,อกเลยเลยนาะไข่กับมุ้งเลย แคเนาะเราทิพากษาพันธมันกรเป็นบรรยากาศการฝึกแอฟหรือฝึกซ้อมกันช่วงเหือเนาะนักกีฬาเหือช่วงอยู่ที่ท่าบ้นโป่งเหมือนเซมบุรีแค่เซมบุรีเนาะแล้วเราเกี่ยมเกี่ยมเขาคือเกี่ยมบุญเนาะเกี่ยมบุญรึกว่าเกี่ยมเทศกาลช่วงเหือที่เจม้าฮอร์มาเฮือมอโมนี่เนาะคอนกาวันนี้เบลกิ้งกับซีค้อจบคลิปจะเห็นวันนี้เนาะเจอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สบายดีเนาะ